โอ้ยไอ้จิ๊ดโอ้ยไอ้จิ๊ดหยุดโอ้โหหยุดโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยอะไรทุกคน นี่มันอะไรกัน ฮะในตัวที่นั่งเอเล่เอเล่อยู่ตรงนี้นะครับก็คือพี่เบิ้มตัวต่อไปนี่เจ้าจิโปม เฮ้ยทุกคนมีอะไรแปลกๆเดี๋ยวไปดูกัน ผมถ่ายคลิปอยู่นะครับผมได้ยินเสียง มีอะไรแปลกๆอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ย อะไรขึ้น เต่ากำลังกินหญ้าอยู่นะผมมีตัวอะไรออกมาจากท้องเต่า นี่มันอะไรเนี่ยหอยทากหรือเปล่าไม่ใช่หอยทากนะนุชนะ โอ้ยมือสั่น เพิ่งตื่นนอนมือชันของขาด <laughs> หยอกหยอก อุ้ยนี่คืออะไรทุกคน ทายกันมาได้นะครับ นี่คืออะไรโอ้โห ดูสภาพ ดูสภาพอ่ะ โอ้ยนี่กูต้องมุดอะไรมาถ่ายอะไรแบบนี้เนี่ย เฮ้ย เนี่ย โอ้โห ไอ้พวกตัวนั้นไอ้พวกนั้นมันก็ยังเด็กอะเนาะใช้งานไม่ได้อะเนาะ ฮะดูดิ เนี่ย Y Y Y A A A เต่า A เต่า ฮะอะไรเนี่ยบานเป็นเห็ดเลยทุกคนเมื่อกี้ยังไอ้นี่อยู่ใช่ไหมตอนนี้บานแล้วเนี่ย มันบานแล้ว โอ้ ผมก็ว่าเมื่อกี้เสียงอะไรแปลกๆได้ยินเสียงแปลกๆโอ้โห
Wow.
นี่มันอะไรทุกคน นี่มันอะไรกัน ฮะนายเอาอะไรออกมาโชว์เนี่ย ถ่ายกบอยู่ได้ยินเสียงแปลกๆเพิ่งถ่ายไปถึงเจ้าจิโป่ม ได้ยินเสียงควาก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 อะไร อ่ะจริงนะเสียงแบบ feel นั้นเลย โอเคนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปถ่ายกบกันต่อดีกว่ามีดารารับเชิญมาขัดจังหวะนิดหน่อยไป มา ไม่พากเสียงละ ถ่ายสดดีกว่า <laughs> ตัวนี้เจ้าจิป่งนะผมจิป่งเนี่ย เป็นแฝดของเจ้าจิโป่มไม่ใช่แฝดหรอกจริงๆมันมาด้วยกันผมก็เลยให้มันเป็นแฝดกัน <laughs> ชื่อคล้ายกันนะครับ อ่ะ เนี่ย จิโป่มจิป่งพี่เบิ้มอายุจะเข้า8 ปีแล้วเชื่อปะเนี่ย ตัวแค่เนี้ยจะ8 ปีแล้วนะ อันนี้ลูกพี่ <laughs> 2 ตัวนี้ เท่าไหร่อ่ะ2 ปี ดูความแตกต่าง เพศผู้นะครับเพศผู้ทั้งหมดเลย มีเถียงกันมาว่าเอ้ยเพศเมียเปล่า เอ้ยยังเถียงคนเลี้ยง <laughs> เฮ้ยจริงๆก็เคยไปตรวจนะครับน้องเพศผู้เพศผู้แล้วก็ไม่มีไข่น้องรัดเป็นร้องได้น้องคือผู้ของแท้เลยนะครับอย่าไปใช้ร้ายน้องนะ เป็นเมียเป็นเมียเถียงกันยับเลยช่วงหนึ่ง มาต่อไปนะครับผมเป็นชาวน้อยหนูไม่ได้อวบหนูเฮ้ยหนูไม่ได้อ้วนนะหนูแค่อวบระยะสุดท้ายนะครับผมมา ชาวน้อย เบียดอ่างเอ้ยจุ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 ชาวน้อยอวบระยะสุดท้ายมาแล้ว อวบไม่อวบไม่รู้อ่ะเนี่ย เป็นไง <laughs> อวบระยะสุดท้ายเอ้า เราจะมาถ่ายทำคลิป ให้กบอึมึงอึก่อนแล้ว นี่อึเหลวเลยนะครับผม ต้องดูหน่อยนะว่าเป็นอะไร จริงๆกินกุ้ง <laughs> กินกุ้งส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้นะอึจะเหลวนะครับผม เดี๋ยวผมหยิบอีกตัวดีกว่าเฮ้ย ผมว่าตอนแรกผมจะหยิบมาเลยแต่อาจจะได้ช็อตดีๆเผื่อว่าไอ้จี๊ดมันดุ แทน ไม่น่าจะดุมั้งเพิ่งกินกุ้งไปเมื่อกี้2ตัว ใช่ไหมลูกพี่นี่วิธีการจับกบ วิธีการจับกบดุนะครับผมเราจับจากตรงนี้ดันดันแบบนี้ ได้แล้วได้แล้วไปลงไหม ฮึบ ตัวใหญ่ลงแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจับตัวเล็กมารวมเทลงเลยดีกว่าเสียเวลา อันนี้พิเศษหน่อยนะครับชื่อเจ้าสมถุยนะครับเป็น Ornata horned frog เนาะ โอ้โหใครอึเนี่ย โอ้อ่ะมาเท เทเท รอ ฮึบฮึบฮึบเอ้า เกิดอะไรขึ้น ไหนมาโชว์วิชาผึ่งพุงทำไมตรงนี้ลูกพี่กลับมาก่อน ไม่โชว์วิชาผึ่งพุงเนี่ยกินเยอะไปอะดิ <laughs> โอ้ยเอ้ยดูเบียดอ่างเบียดอ่างอ้วนมากเลยอุปุ เนี่ย ไอ้จิโป่มไอ้เลวมันอึทุกคน เดี๋ยวเราปล่อยน้ำตรงนี้นะครับ นี่ผมบอกแล้วใช้ประโยชน์ได้มันรั่ว <laughs> น้ำ กึกกึก เฮ้ยเฮ้ย ไอ้จี๊ดแล้วไปกัดน้องทำไม ดูความจี๊ดของมัน ดูความจี๊ดของมัน เนี่ยไอ้จี๊ดนะตัวเนี้ยโอ๊ยโอ๊ย เนี่ยไอ้จี๊ดพี่เบิ้มเบียดอ่างนะครับจิโปจิป่งจิโป่ม ฉีดฉีดชูด จูดเฮ้ย อันนี้ ระบบไล่เบาก็คือฉีดน้ำ ให้กบเล่นกบจะฉี่ พอฉี่หลังจากมันเยี่ยวเสร็จเนี่ยมันฉี่เสร็จเนี่ยมันจะดื้อ จริง ดื้อคือยังไงดื้อคืออย่างไอ้จี๊ดวันนั้นอ่ะกระโดดปิ้วจากตรงนี้เดินจูดไปนู่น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 มันเดินไปนู่นเลย <laughs> เราจะปล่อย ให้น้ำมันไหล อีกหน่อยก็จะมี เวทีมวย นะครับผม ถ้าเดาๆ เวทีมวยก็จะถือกำเนิดขึ้นด้วยการฟัดกันเอง ของไอเด็กพวกนี้ จริงชอบกัดน่ะไม่รู้เพราะอะไร ไม่ใช่แค่กัดกันกับกบอย่างเดียวนะกัดผมด้วย เฮ้ยแปลกเว้ยไม่แปลกหรอกธรรมชาติมัน <laughs> เฮ้ยลูกพี่พึงพุ่งลอยอองลองปล่อยให้ลอยแล้วลอยอองลองนี่เป็นไงลูกพี่ลอยอองลอง เอ้ยลูกพี่จำศีลป่ะ ฮะลูกพี่ ฮะ ลูกพี่จำศีลนี่ว่า เอ้าอายุแค่นี้จำศีล ตาย เฮ้ยเอาไงดี ไม่ได้ตายนะน้องไม่ได้ตายตายเมื่อกี้คือคำอุทานนะครับผมเดี๋ยวเอาน้องไปเก็บเอา โอ้โห หากระบะ สะอาดสะอาด นี่อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวจัดระบบให้เดี๋ยวจัดระบบให้ เนี่ยยังหายใจอยู่นะเพียงแต่ว่าน้องยัง เนี่ย น้องยังหายใจอยู่น้องจำศีลนะครับทุกคน ถ้าดูตรงคางน้องดีๆมีขยับมีขยับ โอ้ย อะไรลูกพี่ฮะ ให้จะออกไม่ได้นะกลับไป เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ เมื่อกี้โชว์อะไรเราอะเมื่อกี้โชว์อะไร เฮ้ย จู <laughs> มาเดี๋ยวผมปิดประตูดีกว่านะครับผมเต่าจะออก เนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้ละ ขยับฝั่งดีกว่าเต่าชนนะทุกคน มันไม่ได้ชนแบบว่าไม่ได้แบบว่าดื้ออะไรนะมันชนขาผมนี่แหละนี่ ผมก็เลยขยับมา เดี๋ยวมาดูเบียดอ่างหัวยานี่เบียดอ่างเนี้ย อึเป็นก้อนทำไมจิโป่ม จิโป่มอึเป็นน้ำอ่ะฮะอ๋อมีเป็นก้อนอยู่ มันจะเป็นจังหวะของมันอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งนะไอเนี่ยวันนี้กินเยอะมาก ปกติโป่มกินน้อย กินแบบตัวสองตัวก็อิ่มแล้ววันนี้ซัดไปสี่ แต่พุงก็ยัง อะไรเดินมาขอ ฮะอ่าง เบียดอ่างเดินมาขอของกินน่ะ ขอกุ้งขอกุ้งเหรอ เนี่ย เฮ้ย <laughs> เบียดอ่างคือตัวที่เดาง่ายว่าหิวหรือไม่หิวเดินมาหา แต่ว่าให้กินไปแล้วไม่อยากให้น้องกินเยอะนะอยากให้ลดหน่อย ไอ้จี๊ดจี๊ดอึไปแล้วนะครับผมหนึ่งก้อน เฮ้ยผมว่าผมเปิดออกดีกว่า ชืบ เนี่ย รุ่นไอจี๊ดเนี่ยรุ่นไอจี๊ดเนี่ย รุ่นเดียวกัน อีกตัว ที่จำศีลสรุปน้องจำศีลไหมเนี่ย น้องคือจริงๆอ่ะไม่ควรนะครับน้องเข้าจำศีล <laughs> จริงๆไม่อยากให้จำศีลน้องเพิ่งแบบยังเด็กอยู่ เดี๋ยวต้องปรับพฤติกรรมกันหน่อยนะจริงๆปลุกได้ก็น่าจะไม่รู้เหมือนกันว่าควรปลุกไหมแต่ว่าส่วนตัวแล้วกัน ถ้าน้องตื่นขึ้นมาเพราะว่าฝนตกก็จะปล่อยให้น้องตื่นเลยไม่จัดระบบให้น้องแต่ถ้าน้องไม่ตื่นนะครับเราจะค่อยๆปรับสภาพให้น้องแล้วกันค่อยๆดูไป ไอตัวจำศีลที่แบบหงายท้องอองลองอองลองเมื่อกี้ เราก็ว่าลูกพี่ใช้วิชาผึ่งพุงหรือเปล่านะอะไรเงี้ย นู่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยผมว่าต้องมาเปิดน้ำอีกแล้วเนี่ยผมเดินวนอีกแล้วทุกคน เอ้ยมาอยู่ตรงนี้เนี่ยมาอยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้ย เอื้อ โอ้ย เกือบหงาย หลัง เปิดน้ำตรงนั้น และน้ำมันจะไหลมาตรงนี้ ขี้กบก็จะทยอยไหลออก เฮ้ยมันเป็นแผนนั่นเป็นแผน เอาใจเย็นลูกพี่ ค่อยๆนะค่อยๆนะ ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับมือซ้ายมือขวามือซ้ายมือขวา ขยับดิ อันนี้ก็เป็นที่ให้ผมแบบวางแขนวางขา ขัดกระดอง ขัดกระดอง อย่างนี้ขัดกระดองเต่า <laughs> ขัดกระดองเต่า ตอนนี้น้องกบก็กำลัง ชิว เล่นน้ำโดดไปโดดมาเริ่มดื้อแล้วเริ่มดื้อแล้วนั่นนั่นนั่นดูไอ้จี๊ด ดูนั่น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  เก่งเก่งจริงๆเอ้ยอาจจะมีคนสงสัยเพ่ ฮอนฟอกพี่หายไปไหนหมด เหลือ2ตัวเอาไปผสมครับใช่ เอาไปผสมอยู่ตอนนี้นะครับ แต่ว่าถามว่าขายไหม ผมไม่ได้ขาย <laughs> อยู่ที่น้องดัตนะครับไปถามดูได้นะแต่ผมไม่ได้ขายผมให้น้องไปผสมเลยนะครับเพราะว่าเอาไว้กับผมก็ไม่มีประโยชน์นะ ให้เขาได้มีลูกมีหลานเจ้าแดงอย่างเงี้ยขับไข่ทิ้งไป2รอบอ่ะเสียดาย ท่านพอจะสร้างประโยชน์ได้ก็ ให้น้องไปสร้างประโยชน์ต่อ มีลูกมีหลานแบ่งๆเพื่อนๆเลี้ยงอะไรเงี้ยอ้าวโอ้ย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  เฮ้ย ไอ้จิโปมไอ้จิปง จำผิด ไอ้ปง มันจะกินไอ้เขียวเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ยมันกินเยอะมากเลยนะเมื่อกี้ ฮะ กินกุ้งไปเยอะมากเลยนะลูกพี่ อะไรลูบหัวให้ลูบหัวให้โอเคอ่ะลูบให้อ่ะ โอ้ยจี๊ดเอ้ยจี๊ดเอ้ยเงย ตอนนั้นพิการยังไงสังเกตมือแขนข้างนี้ มันพับไม่ได้ทุกคน น้องเป็นตั้งแต่เกิดนะ เราก็ดูแลกันไปนะครับ รุ่นไอ้จี๊ดรุ่นไอ้จี๊ดเพื่อนไอ้จี๊ด แต่โตมาไอ้จี๊ดโดดเด่นและไอ้จี๊ดตัวใหญ่แล้วนี่จี๊ดอ่ะลืมเพื่อนลืมฝูงไปแล้วเราอ่ะ <laughs> ไป โอ้ยไอ้จี๊ดโอ้ยไอ้จี๊ดหยุดโอ้โหโอ้ย โอ้ยไอ้จี๊ดโอ้ย ไอ้จี๊ดหยุด โอ้ โหโอ้ย โอ้เพื่อนกันเนี่ยทำกันทำไม ไปกัดเพื่อนดูดิโอ้ยเฮ้ย ให้มันกินเยอะมากเลยนะวันนี้ผมอ่ะ จะให้อาหารก่อนออกมาจะป้อนก่อนเลย ป้องกัน มันไม่ได้กัดเพราะมันหิวอ่ะมันกัดเพราะมันห่วงอ่ะ ห่วงที่ห่วงอะไรอย่างเงี้ย มึงห่วงใคร มีแต่ผู้ชายด้วยกันทั้งนั้นห่วงเบียดอ่างเหรอดูเบียดอ่างมึงสู้ไหววะเนี่ยเบียดอ่างเนี่ยฮะ เนี่ย มึงสู้เบียดอ่างไหวเปล่าหุ่นมึงอ่ะ โธ่ นี่ต้องไปทาเบตาดีนให้ไอ้เป๋แล้วเนี่ยเรียกไอ้เป๋เลยดีไหม มาดูเป๋หน่อย ยืมกระดองพาซับหน่อยนะขอถ่ายคลิปแป๊บนึง เนี่ยขออนุญาตวางนะครับ เนี่ยขาข้างนี้น้องพับไม่ได้นะครับมันแบบมันแข็งแข็งเกเรไปเลยเนี่ยข้างนี้พับได้เห็นปะข้างนี้พับไม่ได้ ข้างนี้พับไม่ได้ข้างนี้พับได้อ่ะ เนี่ย จะเป็นอย่างเงี้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาลงมา มาดูแผลหน่อย ต้องหลังจากเล่นน้ำเสร็จนะครับก็ มี อย่างหนึ่งก็คือให้น้องอยู่ในที่สะอาดที่แห้งแล้วก็ทาเบตาดิน แล้วก็หรือไม่ก็ปล่อย แต่ถ้าปล่อยได้อ่ะ เราต้องสังเกต แผลน้องแล้วก็เปลี่ยนน้ำให้น้องทุกวัน แต่ว่าถ้าทายาข้อเสียก็คือภูมิกบมันจะตกเลยอัตโนมัติ ผมก็เลยไม่แนะนำให้ทาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าน้องก็เป็นกบต่างประเทศเนาะ มันไม่ได้แข็งแรงเหมือนกบไทยนะเห็นมันเขมือบแบบ โหดโหดอะไรอย่างเงี้ยทุกคน อากาศเปลี่ยนปุ๊บตายอากาศสวิงปุ๊บน็อก เครียดเลย ต้องทำความสะอาดบ่อยๆสกปรกไม่ได้ เนี่ย ก็เป็นกันอย่างเงี้ย โอ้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 ยโอ้ยเฮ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 ้ย แล้วไปกัดเบียดอ่าง อ่างไปหาเรื่องเขาเลยลูก เฮ้ยดูดูดูเบียดอ่างปกติกัดไม่เข้าหรอกนะหนังหนาใช่ไหมลูก ไม่มีแผลเลย เบียดอ่างหนังหนา ไอ้จี๊ดมึงจี๊ดเกินไปละ ขังคุก ประเพณีเดิมของเราจับไอ้จี๊ดขังคุก ป่ะทุกคน <laughs> โอเคนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวผมต้องเก็บน้องกบละ น้องกบก็น่าจะอึกันเรียบร้อยแล้วทุกตัวนะครับผมอยู่เยอะเกินไปเดี๋ยวเปลืองน้ำเลยไอ้จี๊ดเนี่ยห้าวมากเลยกัดคนนั้นกัดคนนี้เบียดอ่างก็ไม่เว้นเนี่ยฮะ กัดไปทั่วเราเนี่ย เดี๋ยวจะต้องเก็บกบแล้วนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบาย โอเค <coughs>